สวัสดีครับบ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บพี่น้องใจหูเห็นหยังน้อมื้อนี้
สวัสดีจ้า <laughs> มื้อนี้ว่าสิออมน้องงัวจ้างัวสาวเสริมออกเนาะน้องออกเมื่อวานนี่แหละจ้า
งัวครับพี่น้อง
<laughs> สิจันออมเพราะว่าเอาถ่าเอาน้องแล้วก็มาลวก
นี่นะครับพี่น้อง
ไว้แล้วก็สิออมจ้า
โอ้โห
ออมสู่บ่าวเบี้ยว
โอ้โหเตรียมเครื่องมา
พอแล้วก็สิใส่สาวเสริมแบ่งไปให้สาวเสริมกินจ้า <laughs> เพราะว่า โอ้ถ่าเอาโดนอยู่เด้จ้าเสื้อเพิ่นออกก็ได้ สิออม แซ่บๆ ออมอัน จักหน่อย
งั้นแม่ฮู้ตะไคร้บ่
จ้า
ครับให้แม่ฮู้เตรียมเครื่องกันเนาะครับ
จ้า
ครับแม่ฮู้เริ่มซอยแล้วครับบัด
จ้า
น้องใหญ่ตัวเนี่ย
น้องใหญ่อยู่จ้ะ ไก่สาเพิ่นน่ะ
<laughs>
<laughs>
น้องงัวเด้อครับ
มาเด้อจ้า
นี่
กินอ่อมน้องงัวนำกันเด้อจ้ามื้อนี้
มี เมนูแม่ฮู้มื้อนี้อ่อมน้องงัวครับ
จ้า เอาเสริมมาให้แม่อ้อมให้กินแล้ว
คือว่าแซ่บแต่อ่อมน้องงัว
<laughs> อ้อมน้องงัวน่ะ แซ่บหลาย แนวใส่เพิ่นก็ ผักอีเลิศแล้วก็ ผักคาดละจ้า ใส่อ้อม เอาเสริมว่า ให้แม่อ้อมให้กินนะ
น้องบักใหญ่ตัวน่ะ
น้องใหญ่
ครับแม่ฮู้ซอยกันนะครับเนาะ
จ้า
แม่ฮู้ตำเครื่องแล้วครับ
จ้า <laughs> เคียงก็บ่มีหยังหลายดอกจ้ามีพริกสดตะไคร้แล้วก็
โอ้
ใส่หอมนี่แล้วก็ใบมะกรูดแล้วก็ผักคาดเฮาล่ะจ้าผักคาดผักดังเลิศล่ะจ้า
ขาด โอ้
จ้าผักคาดแล้วก็ผัก
นี่แหละครับเครื่อง
<laughs> เคียงจ้า
นะครับ ใส่ออมหนองงัวครับ
จ้าแล้วก็สิใส่ เล่นจักหน่อยจ้า
เราส่งมันได้สมาชิกไหม
<laughs> เอาเสริมมันว่าไปให้แม่เฮ็ด ให้แม่เฮ็ดอ้อมให้กินโลดว่าจะได้
นี่แหละครับ
เสริมแล้วว่า
นะครับก็น้องง่ายอยู่นะครับได้เครื่องหมอไว้ครับ
จ้า หลายเติบอยู่แล้วจ้าน้องใหญ่เติบอยู่จ้า
ครับ
จ้า บ่าวเบี้ยวกับนายดำนายหูดำมันอยากหลาย
ครับ
ให้แม่อ้อมให้กินว่า
เดี๋ยวแม่หูตำเครื่องก่อนครับ
จ้า
ครับตำเครื่องละเอียดแล้วครับ
จ้าตำเคียง
ซอย
ตะไคร้ให้ละเอียดแล้วก็เอาหอมใส่จ้าหอมแดงใส่
หัวหอมแดงลงไป
หอมแดงแล้วก็ใบมะกรูดเฮ็ดคืออ้อมทั่วไปนะจ้า อ้อมก็คือ
เห็นมันหอมบ่
จ้า เฮ็ดให้หอมเพียงแต่ว่า แนวใส่ก็ฮิตหมู่ก็สิมีผักนางเลิศนี่ก็แล้วก็ผักคาดเท่านั้นจ้ะ แนวอื่นก็คือกันหมดละจ้ะเคียงอ้อม อ้อมแบบเดียวกันหมดละจ้ะ
ซ้ำ ก็คล้ายๆกับอ้อมเนื้ออ้อมหยังล่ะ
แม่น
บ่
อ้อมคือกันหมด แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดสูตรของเพิ่นก็เฮาก็บ่รู้แต่ว่า
อันนี้สูตรอันนี้สูตรแม่ฮู้นะครับอันนี้
เฮาก็สูตรของเฮาก็ <laughs> สูตรแม่ฮู้จ้า เฮ็ดอ่อมธรรมดาเฮานี่ล่ะจ้า
ครับ
แต่เพิ่นเฮ็ดจั่งใดกินแหละซุมเพิ่นเฮ็ดอ่อมสูตรอื่นแต่เฮาเฮ็ดสูตรนี้ของเฮา สูตรธรรมดาของเฮานี่ล่ะจ้า
สูตรไผสูตรมัน
แม่นสูตรไผสูตรมัน
ครับแม่ฮู้ตำเครื่องนะครับ
จ้า
ครับตำเครื่องเข้ากันนะครับ
จ้าแล้วแล้วจ้า
หอมตะไคร้แล้วครับพี่น้อง
จ้าก่อนสิอ่อมก็ ต้มซะก่อนเด้อจ้าน้องงัวน่ะ
ต้องต้มล้วน้
ต มล้วนซะก่อนให้แข็งๆซะก่อนจ้าแม่น
แข็งๆไปสักก่อนบ่แม่ฮู้ นี่แหละครับมันเป็นทางนี้แหละครับ
จ้าแล้วเราค่อยจั่งมา
มันต้องค่อยแข็งดีบ่
ค่อยแข็งค่อยจั่งบ่คาวจ้า
ใส่เครื่องลงไป
จ้า ต้มใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูดซะก่อนจ้าแล้วค่อยจั่งมาซอยแล้วค่อยมาอ่อมจ้า
ผู้ลางคนเพิ่นก็สิล้างแล้วก็มาซอยอ่อมเลยนี่เนาะ
โอ้เพิ่นมักโอ้เพิ่นมักแบบนั้นก็มีแล้วแต่ไผเพิ่นมักไผมักมันตัว ผู้ลางคนก็บ่ต้มถิ่มเพิ่นย้านเสียน้ำนัวเด้ เพิ่นบ่ต้มถิ่มน้ำคือเฮาเฮาบ่
ครับใส่เครื่อง
ต้มซะก่อน
ใส่เล่นจักหน่อยบ่แม่ฮู้
ใส่บักเลนจักหน่อยจ้าใส่อ่อมใส่บักเลน ใส่จักหน่อย ให้มีรสชาติจักหน่อย
ใส่ลงไป ถือว่าสุกไปครึ่งนึงแล้วนี่มันเฮาต้มมัน
แม่น
ขาดบ่ได้คือนี่บ่แม่ฮู้มันหยังน่ะปอกๆอยู่น่ะเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งแหน่มันหยัง
แม่น น้ำปลาร้าสาวเสริมจ้า
เพิ่นเปลี่ยน
ใส่น้ำปลาร้าสาวเสริมนำเด้อจ้า
เพิ่นเปลี่ยนขวดเพิ่นเปลี่ยนขวดใหม่บ่
แม่นเพิ่นเปลี่ยนขวดขวดนั้นขาดตลาดจ้า
ขวดกระป๋อกล็อกเพิ่นขาดตลาด
ขวดกระป๋องรขาดตลาดจ้า
แต่ว่าปริมาณก็ส่ำเก่าเผลอๆนี่ได้หลายกว่าบ่
ท่อกันจ้า
อ๋อปริมาณเท่ากันครับ
ท่อกัน
หยังน้อน่ะสีขาวน่ะ
ใส่หลายแซ่บหลายจ้ะ
ใส่ลงไปหน่อยนึง
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยจ้า
ใส่ลงไป
ใส่เกลือหน่อยนึง
เกลือหน่อยนึงครับ
พอละจ้า
ครับเดี๋ยวแม่ฮูไปเบิ่งแม่ฮูไป
คั่วก่อนนะจ้า
ขัวนะครับ เบิ่งเสียงหมอฟดอ้วๆแล้วครับ
จ้าน้ำใส่แล้วจ้า
หมอฟดแล้วครับ เติมน้ำไปเลยจังได้กันมันได้เลยบ่แม่ฮู
แม่น
ไอ้ห้วยเขากล้องโมกหอมไปทางฮอดพี่น้องเนาะเนาะ คร
เพิ่นก็สุกแล้วก็สุกอันนั้นและล่ะจ้า
ับออมหนองวัว ฝีมือแม่ฮูครับ
ต้มก็สุก แน่แล้วล่ะ เฮาก็มา
แซ่บ
คั่วให้มันหอมมาซื่อจ้า
แกนอุ่นตุนแล้วครับ
จ้า
ครับเดี๋ยวแม่ฮูใส่น้ำจังน้อยละปิดไว้จังน้อยก่อนบ่ครับแม่ฮู
คั่วก่อนค่อยหอมจ้าพวกอ่อม แม่น นี่ล่ะก็แล้วรสมันจ้าผักใส่รสัจ้า
คร บ ครับแม่ฮูสิ
จ้า
โอ้สุกแล้ว
สุกแล้วจ้า
แม่ฮูเฮ็ดหยังน้อนั่นน่ะเอาผักลงบ่
ใส่ผักลงกันจ้า ผักกับผักเลิศแล้วก็ผักกัน
ผักนางเลิศ
ผักนางเลิศแล้วก็ผักขาดเด้อจ้า
โอ้
ผักขาด ขาดที่มันเป็นดอกนะจ้ะ
ใส่ลงไป ไม่ได้อ้อมผักหรืออ้อมน้องเนาะเหมือนพี่น้องเต็มหม้อให้เนาะบ้าน
<laughs> ใส่ผักนางเลิศหลายๆค่อยหอมตัว
ตั้งเลือดเข้าไป ครับพี่น้อง
แม่น
จะแซ่บแต่ว่า ลงซกเล็กเข้ากันเลยบ่
สุกเล็กก่อนเด้อจ้า
มันเข้ากันนี่เนาะอ้อมหนองใส่ผักนางเลิศใส่ผักขาดต้องเป็นแนวใส่กันครับพี่น้อง
เข้ากันจ้า จ้า แม่นก็สิหอมโลดจ้า น้องงัวเราก็ลวกซะก่อนเด้อจ้า ลวกให้เพิ่นสุก
ถือว่าสุกก็ดีเนาะแม่หัวเพราะว่า
แม่นแต่เรา
เฮาลวกมาให้นึงแล้ว
ลวกมาหั่นก็สิสุกแล้ว
บนพี่น้อง
จ้า
อายห่วยๆพี่น้องหอม
จ้า
ครับ
ไปจ้า
กันครับ ครับอีกเมนูหนึงอย่างน้อยแม่หัวมาเนาะ
<laughs> ตำแตงกับต้มไข่กันนำกันจ้า
ตำแตงครับ
<laughs> ตำแตงแล้วก็ต้มไข่
ตำแตงใส่พริกจักหน่อยเนาะ
สามโอ้เผ็ดดิตำแตงมันบ่เฮ็ดเผ็ดนะคะ
บ่ใส่ครบอายุคือสาวสม
<laughs> ใส่ครบอายุนี่โหกินบ่ได้แหละ
ครับ ตำแตงครับ
จ้า ตำแตงกันเด้อจ้า
ลงไป ตำพอเป็นแจ่วดู
แม่นตำบ่เป็นแจ่ว มันสั่นบ่มีแนวจ้ำ
อย่างน้อยอยู่ใกล้ๆอันโคกตำแตงให้มึงก็นะพี่น้อง ต้มไข่ครับ
<laughs> ต้มไข่ตับตำแตงน้ำจ้า
ไข่ครับ อย่างน้าวลงไป
น้าต้นของเจ้าของนะจ้ะน้ำบ่ค่อย
น้าวอยู่สวนสะสมเลยบ่เนี่ย
แม่น
ครับได้กินหน่วยแล้วครับ
น้ำเพิ่นก็บ่ได้นั่นหลายเนาะน้ำเพิ่นก็บ่ได้หลาย
สะสมมันขยันปลูกเนาะ
<laughs> ใส่น้ำปลาร้านะจ้า
นี่แหละครับ ขาดบ่ได้จักเพียนนะครับอ้อมก็ใส่ต้มลาบก็ใส่ยำก็ใส่
ขวด <laughs> ขวดละ 45 บาทจ้า
ใส่ลงไป
<laughs> ใส่ทุกอย่างจ้า ใส่ได้ทุกอย่างจ้าน้ำปลาร้า
คือสีเข้มดีครับว่าน้ำปลาร้ามื้อ
สีเข้มดีจ้าเข้มข้นดีจ้า
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยเด้อ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย <laughs> ใส่หลายแซ่บหลายจ้า
มันสิคุยห้วยแล้วครับ ซกเล็กซกเล็กโอ้ยบ่ใส่พริกครบอายุเว้ย
โอ้โห โอ้ยกินบ่ได้ดอกข่อย
กินหอมน้ำปลาร้าสะสมเว้ย
เอาดีละเถอะ แซ่บแซ่บแซ่บ พอละจ้า
ครับ ใส่จานแล้วครับ
จ้า หาผักเขากันนะจ้า
ค รับใส่จานเด้อ
จ้า
เมนูมื้อนี้คือสิมัน
จ้าสามอย่างนี่แหละจ้า
ตำแตง
กินง่ายๆละจ้าเมนูมื้อนี้ก็ได้ กินง่ายๆจ้า แล้วแล้วจ้า
ครบแล้วครับ ครบทั้งสามเมนูแล้วครับ
จ้า เดี๋ยวตักกันอ่อมกันนะจ้า
ต้มไข่ครับ
จ้า มาเลย
ไอทวนครับ
โอ้
ครับ สุกแล้วครับ
ตาแซ่บ ตาแซ่บจ้า อ่อมน่องงัวจ้า
ตักใส่จานแล้วครับ
จ้า โอ้ โอ้ ผักนางเลิศมันก็ค่อยหอมดี
หอมแล้ววะ ครับ
จ้า
เอาละมั้ง สวดถ้วยบงกุกครับพี่น้อง
โอ้ ลูกโดดเนี่ย ดูสีกัน
ลูกโดดพร้อมครับ
มีลูกโดดหลายอยู่จ้า คันสิใส่นั่นก็ย้านเผ็ด เอาลูกโดดใส่นำเอา จ้า ไปจ้า
ครับ นะครับ
จ้า
ครับ สำหรับเมนูครับ
มื้อนี้ก็
เมนูมีสาม
เมนูนะครับ สามอย่างจ้า มื้อนี้
อ่อมน่องงัว
จ้า ตำแตงจ้า ต้มไข่จ้า ไปจ้า
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เฮ็ดแนวกินก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์
สิยาว
ครับ ฝากติดตามช่องบ่าวเบี้ยวพาแซ่บด้วยครับ
จ้า ฝากนำเด้อจ้า
ครับ
บ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บเด้อจ้า
ครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า